ครับเจ้าหน้าที่จำได้จำได้
พี่สอนพี่สอนพี่สอนครับ เดี๋ยวพี่สอนนั่งฟัง
แล้วทำไมพี่ด่าผมอ่ะด่าผมเพราะอะไร
ผมบอกตรงๆนะครับผมผิดกลุ่มผมจะโพสต์ในกลุ่มมอสอนไปด่านายกไอ้อบจตรงกลางแต่ว่ามันผิดกลุ่ม
ผิดกลุ่ม
ครับ
พี่เป็นคอมเมนต์สาธารณะนะพี่ไม่ได้พูดในกลุ่ม
พูดผิดคุณบอกว่ามาสร้างภาพ
ได้
ผมขอโทษผมยอมรับผิด
คือคำที่พี่พิมพ์อะสร้างแต่ภาพสัตว์
ครับผมขอโทษแล้วก็ คอมเมนต์ขอโทษในกลุ่มคนการตักเตือน ผมเป็นเป็นแฟนเพจอยู่ด้วย
คืออย่างนี้นะพี่ ผมอ่ะส่วนตัวผมนะผมอยากจะบอกพี่ตรงๆว่าไม่อยากให้พี่ทำแบบนี้กับใคร นะผมแค่อยากบอกพี่ว่าพี่อย่าทำแบบนี้กับใครเพราะอะไร
ไม่รู้นะครับ
เพราะว่าหนึ่งพี่เป็นเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วคนที่ผมเป็นผู้มาเยือน ทุกคนอยากมาช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านปลัดทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่ วันเนี้ย พี่คนหนึ่งที่ใส่ชุดเจ้าหน้าที่พี่จะทำให้คนอื่นเป็นภาพลบไปด้วย พี่นึกออกป่ะทั้งๆที่ทุกคนเนี่ยเมื่อคืนอยู่กับผมนะห้าทุ่ม ยังมาหาที่ให้ชาวบ้านรับของอยู่เลย
ไปขอโทษเมื่อคืนแต่ว่ามันติดเวรอยู่ครับไปไม่ได้
ป้าเตี้ยเฉยมั้ง
พี่เป็นมาสามสิบกว่าปีพี่ก็ต้องมีวุฒิภาวะมากกว่าคนอื่น วันนี้ผมเป็นผู้มาเยือนพี่มาด่าผมไม่ได้ พี่จะบอกว่าด่าผิดพี่ไม่ควรไปด่าใครเพราะตัวพี่เองอ่ะวันนี้หน้าที่ของพี่คืออะไร หน้าที่ของคือปกป้องชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านตอนน้ำท่วมพวกพี่ต้องทำงานถูกป่ะแต่วันนี้ แค่ในตรังอ่ะจะทำให้ทุกคนแบบมีความสุขอ่ะมันไม่ได้หรอกมันต้องคนทุกคนมาช่วยกันทำ ผมเชื่ออย่างนี้นะหาดใหญ่อะดูอย่างผมยกตัวอย่างอะแค่หาดใหญ่ที่เดียวก็ไม่ได้หรอกคนทั่วประเทศต้องช่วยกันทำวันนี้คนต่างถิ่นคนทั่วประเทศมาช่วยกันแต่พี่ไปด่าคนที่มาช่วยสร้างแต่ภาพ วันนี้
ผมผิดผมยอมผมผิดครับยอมรับผิด
เออ
ผมผิด
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงชาวบ้านใช่ไหม
ครับ
ชาวบ้านเขา
ผมยอมรับผิด
นะ
ยอมรับผิดผมผิดไปแล้ว
อย่าทำแบบนี้กับใครนะอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะ
ผมก็ คอมเมนต์ขอโทษคุณการตักเตือนในเพจเพจ การกำลังช่วยสู้
เอาเอาเอาที่ ผมไม่อยากไปตั้งข้อกำหนดเอาความรู้สึกของพี่เองพี่อยากทำอะไรพี่ก็ทำแต่อย่าไปด่าใคร นะ เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน นะครับวันนี้ผมเชื่อเลยทุกคนอ่ะ ไม่มีใครเห็นด้วยกับพฤติกรรมของพี่นะ และการที่พี่โตพี่อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ได้ได้
ห้าสิบกว่าแล้ว นะเราไม่รู้จักกันอย่าไปเรียกคนไอสัตว์ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ดี
ผมยอมรับผิด
ก็ตั้งบาปตรงไหนอ่ะ เป็นหวา
ครับผิดไปแล้วครับ
ฮะไม่ไม่ก็ก็ตั้งบาปตรงไหนอ่ะ
ผมยอมรับผิด
ถึงเมาเออ
อย่างนี้เอาผมเข้าใจ
เมายาครับ
เอาเมายาให้ผิดโต๊ะครับ
เมายาอะไร
ยาแก้ความดันเบาหวานผมไม่ยอมยอมรับผิดแล้วครับ
อ่าโอเคคือ พี่มีอะไรส่วนตัวที่พี่ไม่ชอบผมไหม
ไม่ไม่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยแต่มาด่า
ไม่มีเลยถึงไปล้างเลย
ผมยอมรับผิด
พี่ด่าทุกคนไหม ใจแต่พี่รับปากผมได้ไหม
เดี๋ยวจะเป็นครั้งจะเป็นครั้งแรกกันครั้งสุดท้ายครับ
เอออย่าไปด่าคนอื่นนะเพราะว่าถ้าพี่ไปด่าสมมติไปเจอคนอื่น เขามาช่วยอย่างเงี้ยแล้วเป็นพี่อีกอ่ะรอบหน้าคำที่พี่บอกว่าพี่รู้สึกผิดพี่สำนึกมันจะแบบ มันจะสูญเปล่าเลยนะ
ผมไม่เป็นแล้วครับเดี๋ยวผมขอขอคอมเมนต์ในกลุ่มคนกันครับเดือนหนึ่ง
เอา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 แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่ผมผมไม่ได้มาคาดหวัง
เอาจ้ะเอาตึงงานได้คุณกันรับแล้ว
ขอโทษทุกคนครับ
จนด่าคุณกันกันจนด่าผมเลยก็มาผมอ่ะ
นะวันหลังอย่าทำแบบนี้นะ
ครับครับ
อืมรู้ป่ะ
ไม่มีแล้วครับ ขอบคุณคุณกันมากครับที่ให้โอกาส
ยินดีแต่อย่าทำแบบนี้นะสงสารชาวบ้านนี่ก็น่ารักอย่างที่เราเห็นนะจิตใจดีด้วยแต่พี่อย่าไปทำภาพแบบนั้น
แกมีเหตุมีผลนะ
ครับผมขอโทษด้วย
นะ
เขาจ้างป่าไปได้ต่างประเทศนะเขาให้มา
อันนี้
คือพิดไปแล้วยอมรับยอมรับครับ ยอมรับก็ประจำจากคุณกัน
วันนี้ถ้าปีนั่งจะผมได้มากับมันได้ ได้คุยกันกันอย่างนั้น ประโยคนะ อาจจะเรา มันมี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 ที่ละเอียดแต่ว่า จากวันนี้มันต้องไปแต่ว่าผีทำกันจริงๆกันนะอ่าเดี๋ยวมีตั้งใจนะ จากวันนี้เป็นต้นไปเป็นตั้มเหนือที่
ขอบคุณโอกาสมากครับที่ให้โอกาส
ถือว่ารับปากผมแล้วนะมีทำตัวอย่างที่ดี นะ เยอะยังมีที่นึงมากแยกตะขาว
มันมันกัน
เกิดขึ้นหลังจากคุยกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ความรู้สึกของเราเอง
ครับ ก็คือผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังนะให้เขาจะต้องเอ่อทำอะไรให้ผมแต่ผมอยากจะเตือนสติเขาว่า
ได้เลยได้เลย
อย่าทำแบบนี้เพราะเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เขาจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับส่วนใหญ่อย่างที่เราเห็นวันนี้มาช่วยยกน้ำยกของทำงานอย่างหนักนะจากกลางคืนถึงเช้าเพื่อจะเตรียมงานวันนี้นะครับแต่เนี่ยคือเขาเป็นคนส่วนน้อยนะเราออกมาช่วยตรังคนทั้งประเทศเนี่ยมาช่วยที่ตรัง
สนามบินเลยครับแม่
แต่ถ้ามาแล้วถูกด่าใครล่ะครับจะอยากส่งความช่วยเหลือมาที่ตรังซึ่งอันนี้เป็นส่วนน้อยจริงๆนะส่วนน้อยนะครับวันนี้ก็ปรับความเข้าใจและอย่าทำแบบนี้อีกอย่าทำแบบนี้เพราะมันกระทบคนส่วนมากคนส่วนอื่นแล้วไม่ใช่ไปตามด่าคนที่มาคอยช่วยเหลือ
ผมอยากจะข่าว
เออ
ไม่ได้นะครับนะผมไม่โอเคก็คุยกันแล้วครับก็ถือว่า
เดี๋ยวน้องๆก้อยแป๊บนะครับไอ้คุณกันกินข้าวแป๊บเดี๋ยวต่อเข้าตรงขึ้นเครื่องละเดี๋ยวตกเครื่อง
ให้โอกาสเขาปรับตัวแต่ผมเชื่อนะเป็นคนอื่นไปร้องเรียนแล้ว
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกกินข้าวแป๊บเดี๋ยว
นะครับผมได้คุยกับทางท่านผู้ว่าทางท่านปลัดนะครับได้คุยกับทางท่านสจได้คุยกับทางท่านกำนันทุกคนไม่มีใครถือหางไม่มีใครอยากว่าสนับสนุนปกป้องคนที่ทำแบบนี้เลย มีแต่คนบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควร นะเพราะวันนี้ก็คุยแล้วตัวเขาเองก็รู้แล้วครับว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรแล้วเขาบอกว่าครั้งสุดท้ายจะไม่ทำแบบนี้ก็โอเคครับถือว่า นะก็ถือว่าให้โอกาสไม่อยากไปตัดหน้าที่การงานรับราชการมาหลายสิบปีแล้ว นะครับก็ ขอให้ปรับนะนะฮะก็จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีของรุ่นน้องด้วยครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม